สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก 10 ล้อนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น HINO นะครับ FL8J นะครับ212 แรงม้านะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ 10 บานยาว7เมตร60นะครับ ความยาว7เมตร60วัดใน2เมตร45นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2554 นะครับ เป็น10 ล้อตู้10 บานนะครับ ลูกค้าดู และรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถ10 ล้อคันนี้กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ ในใต้หัวเก๋งนะครับ ด้านขวาครับ สภาพเครื่องยนต์ด้านซ้ายนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับด้านซ้ายครับผม อันนี้เป็นเลขคัสซีนะครับ10 ล้อแท้นะครับความยาว7เมตร50นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในห้องโดยสารกันครับ ชมสภาพภายในห้องโดยสารรถคันนี้กันนะครับเป็นหัวมีแคปนะครับ อุปกรณ์ยังครบถ้วนอยู่นะครับผม วิ่งใช้งานมานะครับ 548,463 กิโลเมตรนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ กำลังหารถ10 ล้อเป็นตู้10 บานไว้ใช้งานนะครับ รถคันนี้ HINO นะครับ FL8J 212 แรงม้าตู้10 บานยาว7เมตร60นะครับ รถปี 2554 นะครับ ทางเต็นท์เราเปิดราคาไว้ที่ 1,550,000 บาทนะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับติดต่อธนพลสูงสละนะครับ ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านเลยครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับมาที่เต็นท์ JJ Auto Car ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดเอกสารดีเครดิตดีก็จัดได้เยอะนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ถูกใจกดจอง